พี่เอเป็นพิธีกรคนเดียวอะ
คนเดียว
ไม่เอาพิธีกรเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ รายการชุมทางมีพิธีกร7คน ตอนนี้ต้องการระบายมาที่นี่สักคน
คำจำกัดความที่ว่า นายกคนใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบ End Game ครับ เอาล่ะนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีรอบ End Game ก้อยกับวีครับ5ตัวช่วยกลับมาแล้วจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรก
คนดังอ่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดัง มาดูคนดังคนนี้กันเลยครับ โอเว่นวิลสัน เกิดก่อนปรัสนีท่านนี้3ปีครับ คิดว่าปรัสนีรอบ End Game ของเราอายุ
53ค่ะ
ตอบ53ปีนะครับตอบมาครั้งแรกเรียบร้อยครับตอนนี้ เอาละมาลุ้นกันเลย 126,000 บาทจะเป็นของเธอทั้งคู่ได้หรือไม่ปรัสนีรอบ End Game ครับคุณอายุ53ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่จ้ะ
อุ้ยพูดด้วยได้ยินเสียง ไม่ใช่จ้ะ
แม่พูดหวานเชอะ
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่จ้ะ 126,000 บาทลอยไปแล้วตอบครั้งที่2เพื่อเงิน 63,000 บาทตัวช่วย4ตัวช่วยที่เหลืออยู่คือเพลง Close Up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่2
Close up ค่ะ
Close Up เอาละใช้ตัวช่วย Close Up ปรัสนียืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเวทีจะเลื่อนมาข้างหน้าครับ เอาละปรัสนีเลื่อนมาใกล้ๆแล้วอะ ส่งมา1คนมาดูใกล้ๆได้ วีผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในการ Close Up
ใช่
ปรัสนีไม่ต้องสบตาก็ได้นะครับปรัสนีดูเหมือนแบบยืนนิ่งๆได้ สบายๆถ้าพร้อมแล้วกลับเข้าประจำที่ได้เลยครับ
น้อยกว่านั้น 40 กว่า
คิดว่าปรัสนีรอบ End Game ของเราอายุ
48ค่ะ
48 ปีเอาละ
เพราะอะไร
มาลุ้นกันเลยดีกว่า 63,000 บาทจะเป็นของเธอทั้งคู่หรือไม่ปรัสนีรอบ End Game ครับคุณอายุ48 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
งงเลยอ่ะเอาจริง
น่าเสียดาย 63,000 ผ่านไปเรียบร้อย
หมดกัน
ตอบครั้งสุดท้ายเพื่อ 31,500 บาทยังมีตัวช่วยเหลืออยู่จะใช้ตัวช่วยไหนดีเพลงความทรงจำหรือเหตุการณ์
โอเค
เหตุการณ์ค่ะ
เหตุการณ์ค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์นะครับเรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ
ซาร่าตะเกียซาร่าตะเกีย
ไม่รู้
โอ้ย
องค์การนาซาส่งยานไพโอเนีย 11 ขึ้นสู่อวกาศในปีที่ปรัสนีท่านนี้อายุ 2 ขวบ อ่ะนี่คือข้อมูลสุดท้ายที่ตัวช่วยที่เราให้คุณได้
ที่เราใส่เยอะ
และให้โอกาสถาม สายสืบของเราหนึ่งท่านใครดี
พี่เอกกี้ค่ะ
พี่เอกกี้
โอ้
พี่เอกกี้
โห
แม่เอาดีๆ
ภาระใหญ่หลวงอีกแล้วว่าหน้าเขาต้องไปเกินอายุนิดแน่ๆ <laughs> อายุอาจจะยังน้อย ถ้าฉัน46อะ
อ๋อคุณเอาคุณเอกกี้เป็นเกณฑ์คุณเอกกี้46 อ่ะ
แต่ตะกี้เราตอบ48
เมื่อกี้เราตอบ48แต่ว่าเขาไม่ได้สามารถทด1
คิดว่าอาจจะเฉียวเฉียด
ปี 2 ปีได้เหมือนทุกรอบไง
อ๋อเออใช่
50แล้วแต่ไปฉุบ49ป่ะ เอางั้นชนะ49 50 1 2 3
เท่าไหร่ครับ
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
50 ค่ะ
50ค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยหรือ 49วะเฮ้ยหรือ
เอาเลย
ไม่รู้เอาไงเอาไง
49 หรอหรือ 49หรือ51โอ้ย
เมื่อกี้เราตอบ48ไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย49เลือก49เลือก49
โอเค
มั่นใจยัง
ไม่มีบ้านอะไรเลยแต่ว่าอันเนี้ยค่ะ
มั่นแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคแล้วนะ49 ปีครับ ตอบมาแล้วมาลุ้นกันปรัสนีรอบเป็นเกมคุณอายุ49 ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหลุ้นกันอยู่นานสุดท้ายตอบถูกนะครับเอาละถ้าตอบถูกแบบนี้รับเงินไปเลยครับ 31,500 บาท มาคุยกับปรัสนีของเราดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่โอบาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้พี่โอบาอายุ49แล้ว
สวัสดีครับผม ข้างล่างอึดอัดไม่เท่าไหร่ข้างบนยิ่งกว่าอีกครับ
ทำไมฮะ
พูดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ครับผม
พอเขาพูดมาใกล้ๆอยากจะบอกอยากจะช่วยน้องใช่ไหม
อยากจะช่วยตั้งแต่ข้อแรกแหละครับผม
โอ้เหรออย่างนั้นเลยเอาละมาคุยกันนิดนึง
ครับผม
นายกคนใหม่นี่เดี๋ยวนี้พี่ไปเล่นการเมืองฮะหรือยังไง
ก็ไม่ได้เล่นการเมืองเป็นนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
อ๋อ
ครับผม
แล้วที่มาที่ไปของ การมาเป็นพี่โอบะเสียงเหน่อเริ่มมาจากอะไร
เมื่อก่อนเลยเป็นครู
อ๋อเป็นครู
เป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาลอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็ มันมีงานวันเด็กไง งานวันเด็กเราก็ขึ้นไปเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยแล้วผู้ปกครองเด็กเขาเห็นว่าเอ้ยครูคนนี้มีแววดีอะก็ชวนมาเล่นตลก
อ๋อ
ครับผม
แล้ว
เมื่อสักเกือบ30 ปีที่แล้ว
30 ปีที่แล้ว
ครับผม
อ้าวแล้วก้าวเข้ามาสู่แบบวงการตลกเต็มตัวได้ยังไงอะ
ก็เล่นตลกไปเรื่อยๆตามต่างจังหวัดไปเล่นไปเลยไปเรื่อยๆก็ไปเจอพี่โอพนมนมพร
ครับ
เขาก็ชวนมาอยู่ในวงตอนนั้นแมงปอชนทิชากำลังดัง
ครับ
ก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่โออยู่พักหนึ่ง ก็พี่โอก็บอกเอ้ยมาทำรายการชุมทางเสียงทอง เมื่อปี 2545
ครับผม
ก็มาเป็นพิธีกรแล้วก็เริ่มมาเล่นตลกเป็นจริงเป็นจัง
โอ้นั่นจริงจังเลย
ครับผม
แล้วปัจจุบันก็ตอนนี้ก็เป็นนายกสมาคมศิลปินตลกด้วย
นายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยครับ
โอ้โหมีนโยบายยังไงบ้างอยากให้แบบศิลปินตลกเป็นยังไง
ก็นายกเนี่ยมันไม่มีเงินเดือนมันเป็นจิตอาสาทำงานเพื่อช่วยเหลือหมู่มวลสมาชิกศิลปินตลกที่เจ็บไข้ได้ป่วยแก่ตัวบ้างไม่มีบ้านอยู่ไม่สบายใครตายใครเจ็บใครป่วยเราก็มีหน้าที่หาเงินมาช่วยเหลือเขาพวกเนี้ย
ครับ ครับ เป็นพี่เป็นน้องกันในเป็นศิลปินตลกด้วยกันดูแลกัน
ดูแลกันตลอดเหมือนครอบครัวเดียวกัน500กว่าคนครับตลกสมาชิกทั้งหมด
นอกจากตลกแล้วตอนนี้ก็เป็นพิธีกรด้วยในรายการ
เป็นพิธีกรเปลี่ยนจากชุมทางเสียงทองเป็นชุมทางดาวทอง
ครับ
ครับผม
ออกอากาศช่อง 7 HD
ครับผมทุกวันพฤหัสและวันศุกร์
เวลา ครับ
เที่ยงครึ่งครับ
ครับ
ครับผม
แล้วทำไมพี่โอบะถึงเสียงเหน่อ
ผมคนเมืองกาญ
คุณเป็นคนเมืองกาญ
ครับผม
โอ้โหก็คือสำเนียงกาญแท้ๆเลยแบบนี้
ครับผมคนเมืองกาญดังเยอะ ครูปรีชากับหมวดจรูนรู้จักไหม
<laughs> ก็ดังนี่
ครับผม
ก็คนดังก็เยอะจริง
เอ๊ะแล้วพี่เอเป็นพิธีกรคนเดียวอะ
คนเดียว
ไม่เอาพิธีกรเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ รายการชุมทางมีพิธีกร7 คน ตอนนี้ต้องการระบายมาที่นี่สักคน
ก็ใครดีอ่ะ
ผมทายอายุพี่เอนะถ้าผมทายถูกผมขออยู่กับพี่เดือนหนึ่งไหม
อ๋อเหรอผมเท่าไหร่
ครับ ผมทายว่าพี่เอเนี่ย อายุเลือเท่าไหร่ดีกว่า
เอาเหลือเท่าไหร่เลยเอาตังค์ไม่เป็นไรทายอายุที่ผ่านมาดีกว่า
พี่เอเนี่ยนะผมทายเลยนะผมไม่เคยถามทีมงานเลยนะผมเดาพี่เอเลย24
เดี๋ยว
เป็นไงเอาใจจนขนาดนี้ไม่เรียกเป็นพิธีกรสักเทปไม่รู้จะว่าไงแล้ว
มาสิมาบ่อยๆได้นะอยู่แล้วนะครับอ่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ขอบคุณพี่เอด้วยครับผมขอบคุณครับ
นะครับ อ่ะ ขอบคุณคุณโอบะเสียงเหน่อด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.